สวัสดีครับทุกคน เรามาอยู่ในเกม DYSMANTLE เกมที่ต้องเอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลายไปแล้ว ด้วยชะแลงหนึ่งอันในมือเรา ฮะ ชะแลงเหรอ หนึ่งอัน อันเดียวหรือเปล่า มา Let's go ลุยกันเลยแล้วกันเนาะ เริ่มต้นการผจญภัยได้ ซึ่ง
This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown.
ผมก็ จะ ข้ามข้ามเกี่ยวกับอะไรนะ เนื้อเรื่องแล้วก็ แล้วก็ quest นะครับผม อาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องนั้นเท่าไหร่ อาจจะเน้นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตมากกว่า แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์เรา เออ มาเริ่มต้นมาวันที่หนึ่งครับผม วันที่หนึ่ง บทช่วยสอนผมปิดแล้วนะ ผมก็พอมีพื้นฐานมาบ้าง เกมนี้ก็คือเราจะมีแคมป์ไฟ จุดไฟก่อนเลย เป็นจุด save ครับผม อันนี้จุด save เออ ต้องตามหาแคมป์ไฟทั้งหมดสิบอันเลยนะ ลองตามหาสิ เอ้ย ตีเก้าอี้ไป ตีเก้าอี้ ที่นี่ ห้าจุดสี่หก แล้วเมาค่ะ <laughs> อธิบายทีค่ะ เกมนี้ เกมนี้ก็เอาชีวิตรอดครับผม ในโลกที่ล่มสลายแล้ว ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมี quest ให้เราทำไปเรื่อยเปื่อย เราเลือกที่จะทำก็ได้ หรือว่าไม่ทำก็ได้ อัปเกรดอุปกรณ์ แล้วก็ จะว่าไงดี เปิดแผนที่ไปเรื่อยๆครับผม อืม เปิดแผนที่ เอา กดแผนที่ยังไม่ได้นะตอนนี้ จะลองดูหน่อย ตีไป ฟาร์มก่อนครับผม ฟาร์มก่อน จะว่าอย่างไรดี แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอาวุธเราเนี่ย มัน มันไม่แข็งแกร่งพอ มันก็จะตีไม่ได้นะ เนี่ย เราจะตีรังนี้ไม่ได้ครับผมเนี่ย เขาบอกว่าต้องการ damage สิบสอง แล้วก็ถังนี้ด้วยเช่นกัน อันนี้เขาบอกว่ามี quest ครับผม ให้เราทำอะไรนะ ให้เราอัปเกรดของหรือเปล่า ให้เราตามหาของ โอเค แล้วก็ quest ก็คือให้อัปเกรดนี่แหละ ชะแลงที่เราใช้อยู่นี่แหละครับ มาถ้างั้น มาเลย มาเริ่มต้นจากการอัปเกรดก่อนเลย เราก็จะมีชะแลงคู่ใจหนึ่งอันครับผม เราก็อัปเกรดไป เริ่มต้นมา damage เราจะมีแปดก่อนนะ ถ้าเราหาทรัพยากรมาได้ เราก็อัปเกรดของเราได้นั่นเอง ผมจะ tag ไว้เลยสองอย่างนี้ อัปเกรดกระเป๋า เราจะได้เก็บของได้เยอะขึ้นด้วย นี่นะ สล็อตเพิ่มขึ้นไปหก เก็บของได้เพิ่มขึ้นห้า stack ของนั่นเองห้าชิ้น แต่เราอัปเกรดชะแลงมาก่อนเลยหนึ่งขั้น ตอนนี้เรา damage สิบสองแล้วนะ ขั้นต่อไปจะต้องใช้เหล็กแล้วก็ไม้ครับผม เศษเหล็กแล้วก็เศษไม้สิบห้า โอเค อย่างละสิบห้าเลย ไป ออกไปตามหากัน let's go อ่าไหนดูซิ ตอนนี้เราอัปเกรดแล้ว นี่ไงเราสามารถตีโต๊ะได้แล้วนะ พอ damage เราถึงเราก็ตีได้เลย ใช่ไหมล่ะ ตีถังไป เราอยากออกไปโลกภายนอกแล้ว เออ เราไปกันต่อ นี่ไงเราตีได้แล้ว บางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้ damage ที่มากขึ้น อ้าว quest เราผ่านแล้วนี่ เราได้หกร้อย อี เอ็กซ์ พี ครับผม รับมา แจ่มมาก เขาบอกว่า quest ต่อไปให้เราไป ให้ไปที่ ที่ไหนสักอย่างสักที่หนึ่งนี่แหละ น่าจะเป็นเสาส่งสัญญาณ นะ
All working evacuation transports are outbound.
โอเค เราต้องตามหา
Please keep calm and wait for the main bus.
ตามหาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร วิทยุ
This is an automated
ยี่สิบสองอันเลยเหรอ
sent from K twenty-three,
เจอไหมเนี่ย
Crown Station.
ยี่สิบสองอัน แล้วก็เราสามารถค้นหาได้ด้วยนะ ค้นของ บางสิ่งบางอย่างเขาฟาร์มได้ ฟาร์มมา เฮ้ย ฟาร์ม ฟาร์มไป ทุบไป ชอบทำลายข้าวของ ทำลายข้าวของ นี่แหละคือเกมของการทำลายข้าวของ ตอนนี้คือช่องเก็บของเราเต็มแล้วนะ แต่เราฟาร์มไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยเดินมาเก็บ ฟาร์มไว้ก่อน เออ ตีไว้ก่อน เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ ค้นหาครับ นี่เราได้เศษผ้ามาด้วยแฮะ ในการอัปเกรดกระเป๋านี่ต้องการเศษผ้าสี่ชิ้นเลยนะ โอ้ บอกเลย ช่างยาวไกล อันนี้คือต้องใช้ damage ยี่สิบสี่เลยในการพังเตียง โอ้ ยาวๆจ้า พังทุกอย่างที่ขวางหน้า พังทุกอย่างที่ขวางหน้าครับผม โอเค ถ้างั้นผมจะ ผมจะเอาของไปเก็บก่อนแล้วกันเนาะ ช่องเราเต็มละ มา เอาของมาเก็บเลย ในเกมก็จะมีลัง ลังเก็บของให้เรา เก็บของไป โอเค สวัสดีครับป้าเขียว แล้วไม่มีผ้าม่านให้เก็บอะไรแบบนั้นเหรอคะ น่าจะมีนะครับ น่าจะมีนะ ผมตามหาก่อน เราอาจจะต้องทุบนะ เกมนี้ ทำลายทุกอย่าง ฟาร์มด้วยการทุบ ใช้ชะแลงในมือเราเนี่ยแหละทุบ อ่า นี่ไง เราต้องตามหาเศษเหล็กเพิ่ม แล้วก็เศษไม้เพิ่มด้วยนะ โอเค ผมเก็บของก่อนเลย เดี๋ยวเราจะได้ไปโลกภายนอกกันละ เปิดประตูมา นี่แหละ การเริ่มต้นของเรากับซอมบี้หนึ่งตัว มีซอมบี้นะ ต้องระวัง แล้วก็วิธีการง่ายๆก็คือการ stealth ครับผม อย่าให้เขารู้สึกตัว แล้วเราก็หวดเข้าไปหนึ่งที หวดเข้าไปสองที โอเค ผมฆ่าได้สำเร็จ ซึ่ง damage มันแรงมากๆต้องระวังให้ดี อ่านก่อนเขาบอกว่าฝั่งไหนไปไหนนะ เออ ฝั่งนี้ไป west ฝั่งนี้ไป east ครับผม เขาบอกให้เราไปเปิดทางด้านทิศตะวัน west คือทิศตะวันตก east คือทิศตะวันออกครับผม ฝั่งขวาเราคือทิศตะทิศเอ่อทิศตะวันออก เราต้องไปหา เสาเสาส่งสัญญาณ เสาส่งสัญญาณ อยู่ที่ไหน <laughs> โอเคเฮ้ยผมจะอัปเกรดกระเป๋าได้แล้วนี่ ผมต้องการเศษผ้าอีกหนึ่ง เออ ยัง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  บ้านหลังนี้ผมว่าน่าจะมีเศษผ้านะ เข้าไปฟาร์มไหม ต้องการ damage สิบห้าในการทุบถังขยะนะ เออ damage ไม่พอ ไม่ได้ผมเจอซอมบี้หนึ่งตัว ผมจะย่อง จะย่อง แอบแอบเอ้ย มันเห็นผม มาสิ มาสิ เออ มาสิครับผมเอ้ย มา step ถอยตี เอ้ย ตี ตีครับผม ตี เออ เป็นยังไงแล้ว ประสบการณ์โชคโชนเราอะ ประสบการณ์โชคโชน ทุบเข้าไป ของเต็มแล้วครับผม เราต้องการไม้ด้วยนะ นี่ไงแคมป์ไฟครับผม เจอแคมป์ไฟละ นี่คือจุด save นะ จุดไฟไปก่อน บึ้ม สองอันแล้วครับ เก็บมา ตรงนี้มี quest ให้เรารับด้วยแฮะ รับ quest ก่อนนะ เขาบอกว่าให้หา map แล้วก็ link tower เสาสัญญาณนี่ไง อ๋อ นี่คือ quest เสาสัญญาณนะ แล้วอัปเกรดกระเป๋าด้วย โอเคครับผม ได้เลย ไม่เคยขาด ไซต์ก่อสร้าง quest หลักนะ quest บนสุดคือ quest หลักเรา เฮ้ย เราอัปเกรดกระเป๋าได้แล้ว อัพเลยไหม นี่คืออะไรเนี่ย บ้านหมา บ้านน้องหมา สวัสดีครับ คุณอิจิโจฮารุ อ่า อิฮารุฮิโกะมาแล้ว สวัสดีครับผม มา พร้อมจะทำลายข้าวของกันแล้วหรือยัง เฮ้ย เราปลดล็อกมีดแล้ว ปลดล็อกมีด เราต้องหาของในการ craft โล มีใครอยู่ไหมบ้านหมาไม่มีใครนะ แล้วก็ปลดล็อกในการอะไรนะ ทำอาหารได้ด้วยนะ cooking pot แจ่ม เราไป ผมอยากอัปเกรดไอ้นี่นะ กระเป๋า แต่ว่าผมอยากหาเศษ ผมอยากหาเศษไอ้นี่ก่อนอะ เศษไม้ให้ครบก่อน ผมจะได้อัปเกรด crowbar ด้วยเลย ทีเดียว ทุบมา นี่ให้ได้ไม้ ไม้แค่สามอันเท่านั้นเอง เราทุบนี้ได้ยังเว้ยไม่ได้ ขาดไม้อีกสามอัน หาจากไหนอะในบ้านหลังนี้ได้ไหม ฝั่งนี้ล่ะ search ก่อน ค้นหาถังขยะมา อุ้ย ได้เศษผ้าสองอันครับ แจม อันนี้ล่ะ search มา ได้พลาสติกมา หาไม้เพิ่มก่อน เราต้องการไม้อีกสามชิ้น แล้วไม่มี อ๋อ โอเคครับผมมา ครบแล้วครับผม นั่งเลย นั่งแคมป์ไฟก่อน เราจะทำการอัปเกรด level up แล้วครับผม มี skill skill อะไรเนี่ย skill อะไรไม่รู้ผมไม่ทันอ่านละ แต่ว่าผมข้ามมาละ เอ้ย มีมีดแล้วก็ อะไรนะ หม้ออาหาร หม้อปรุงอาหาร ต้องการเซรามิกห้าอัน ส่วนมีดต้องการ ต้องการเศษผ้าอีก อีกหนึ่งอันเท่านั้นเอง แต่ไม่เป็นไร ผมมีเป้าหมายที่จะ craft ไม่ใช่ที่จะอัปเกรดสองสิ่งนี้แล้ว นั่นคือกระเป๋า กระเป๋าเลเวลหนึ่ง ใส่ของได้หกช่องแล้ว แล้วก็ stack ของได้ห้าช่อง เอ้ย ได้ห้าชิ้น แล้วก็ crowbar ชแลงเรา damage สิบหกแล้วครับผม แจ่ม power attack นี่บวกไป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ critical บวก ศูนย์จุดห้า โอเค เดี๋ยวผมจะ tag อันนี้ไว้ก่อนนะ ของที่สำคัญนั่นก็จะเป็นมีดนะ ผมว่ามีดเราก็ควร ควรเก็บสะสม ควรจะไปหาวัสดุอุปกรณ์มาเพิ่ม ในการมา craft มีดนั่นเอง ไป let's go ต้องใช้ damage เท่าไหร่ เอ้ย ตรงนี้มี quest ด้วยอะ รับไหม เขาบอกว่าให้ทำอะไรอะ ตอนนี้เลย ให้เราไปถึงเลเวลห้าให้ได้เหรอ ได้เลยรับมา เอ้า อ๋อ เลเวลห้าก่อนถึงจะสามารถรับได้นะ quest ตรงนี้ โอเคครับผมไม่เป็นไร นี่ไงเราสามารถทุบถังขยะได้แล้ว ถังขยะได้เศษเหล็ก แจม ทุบมา ทุบมาจ้า เราต้องหาเศษเซรามิกแล้วก็เศษเหล็กด้วย เอ้ย ซอมบี้มันเกิดใหม่นี่หว่า ทุกครั้งที่เรานั่งแคมป์ไฟ ซอมบี้จะเกิดใหม่นะครับผม ทุบไป ทุบไป ทุบไปครับผม เออ ผมมาช่ำชองอยู่ละ <laughs> คนอะไรชมตัวเองก็เป็น ยังทุบไม่ได้ครับผมอันนี้ อันนี้ก็ทุบไม่ได้นะ มีบางอย่างที่เราทุบได้เราก็ทุบไป ใบไม้เราพอแล้วตอนนี้ เฮ้ย ค้นหาได้นี่ ค้นตู้มาก่อน ได้เศษผ้ามาครับผม ค้นหาตู้เลย ค้นตู้มาได้เศษผ้าเพิ่ม ตีไม่ได้ เออ เดี๋ยวเราเดิน เดินไปยังไงดีอะ นี่ไง นี่ไง ทุบก่อน ทุบไปก่อนจ้า เปิดประตูมา โอเค ใบไม้เต็มแล้วอะ ตอนนี้ เฮ้ย ค้นหามา อะไรแดงๆ น่าจะเป็นมะเขือเทศนะ ผมขอเอาของไปเก็บก่อนแล้วกันเนาะ เอาของเก็บก่อนละกัน นี่ครับ มะเขือเทศ ได้มาหนึ่งลูก เราไปฟาร์มบ้านหลังอื่นบ้างไหม บ้านหลังนี้เราตีอะไรไม่ค่อยได้แล้ว เฮ้ย ตอนนี้เราตีรั้วได้แล้วนี่ นี่ไง ตีรั้วก็ได้ไม้นะ ได้ไม้ด้วย ตีไป เราต้องการเซรามิก บ้านหลังไหนมีเซรามิก งั้นผม อันนี้ได้อะไร ได้พลาสติกครับผม พลาสติก เฮ้ย พลาสติกเราพอแล้ว นี่ไงบ้านหลังนี้ไม่ได้ฟาร์มเลย มีซอมบี้ไหม เฮ้ย โอ้โห มาถึงเห็นเราเลย เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า เออ เก็บของไปก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ผ่านมาละ ค้นตู้มา อันนี้คือ tomato soup ซุปมะเขือเทศครับผม บวก โอ้โห บวก ห้า hit point เลยนะ แต่ว่ายังไม่ tag แล้วกัน ถ้า tag ไว้มันอยู่ยาว เราค่อยเข้าไปดูแล้วกันเนาะ เรามีสูตรทำอาหารแล้วเมื่อกี้ search มา อุ้ย อะไรอะ่ะ เราได้ อี พี เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน เลย ว้าว ทำลาย ทำลายข้าวของ หนึ่งร้อย ชิ้น <laughs> เราคือนักทำลายตัวจริง นักทำลายตัวจริง รู้ไหม รู้ไหมครับ พังทุกอย่าง นี่ยังตีไม่ได้แฮะ ค้นหา ค้นตู้ก่อน นี่ไง หุ้ย เราทำมีดได้แล้ว ผมต้องทำละมีด ของดีเลยนะมีดเนี่ย อาวุธระยะไกลครับผมมีด มีดไว้ใช้ปา เราก็จะจัดการซอมบี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เออ ในห้องน้ำนี่มีอะไรเนี่ย มีแต่เศษหญ้า เฮ้ย ห้องนี้ค้นของได้นี่ ค้นของมา ทุบได้หรือยัง ยังครับ ต้องใช้ damage ยี่สิบ ในการทุบ เอาเรื่อง เราค้าไปนี่ก่อนดีไหม เราหาของอัปเกรดแฉลงไปด้วยเลยทีเดียวไหมนะ เออ ผมหาเซรามิกเพิ่มก่อนดีกว่าไหม ค่อยเอามีด เซรามิกแล้วก็เศษเหล็ก ทุบก่อน ฟาร์มไม้มา อันนี้ได้อะไรเอ่ย นี่ไงได้เศษเหล็ก แจม นี่ก็ได้เศษเหล็กเพิ่ม เก็บใบไม้มาก่อน โอ้โห ใบไม้เพียบเลย เฮ้ย ของเต็มอีกแล้วเนี่ย โอ้ ของเต็มไวมาก กระเป๋าก็อยากอัปเกรดนะ เราจะได้เก็บของได้เยอะๆหน่อย โอเคครับผม ไป ไปกันต่อ เรามาฟาร์มฝั่งนี้บ้าง เฮ้ย มีซอมบี้หนึ่งตัว ผมเล็งก่อน หวดเข้าไป หวดเข้าไป ผม stealth ไง <laughs> ผมนัก stealth stealth มาแล้วก็ตีเลย โอเค มาดูฝั่งนี้ นี่ไงครับผม quest บอกว่าให้เราตามหา นี่แหละ Link Tower มันคือสิ่งนี้ หอคอยส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณแล้วตอนนี้ โอเค ทำการเปิด map แล้วเรียบร้อยนะ โอ้โห แล้ว map แบบกว้างมาก แล้วก็มีเสาอื่นอีก สามเสาโผล่ขึ้นมาให้เรา เราจะต้องไปตามเสาพวกนี้แหละ ไปต่อครับ เออ ภารกิจเราบอกว่าให้เปิด gate นะ Open East Gate เปิด gate ทางตะวัน ทางตะวันออก หรือทางตะวันตกวะ ทางตะวันออก ซึ่งมีซอมบี้เฝ้าอยู่ตัวหนึ่ง เราจะต้องไปฆ่าตัวนั้นก่อน เราต้องไปจัดการบอสก่อน โอเค ตอนนี้เราได้สิ่งที่เรียกว่า minimap มาแล้ว ตอนนี้บ่ายโมงแปดนาทีวันที่หนึ่ง โอเค เล่นง่ายเยอะเลยถ้ามี map ผมทุบอะไรได้บ้างเนี่ย ฟาร์มอะไรได้ฟาร์มหมดตอนนี้ อ่า quest complete แล้วครับผม หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี เออ ทำ quest ไปด้วยก็ดีนะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ค่อยมุ่งทำ quest แต่ก็เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ เกมมี quest ให้ทำก็ทำแล้วกัน <laughs> เออ นี่ตีได้ปะเอ่ย ตีได้หรือเปล่า เฮ้ย ซอมบี้เห็นผม มาสิ เอาอะไรอะ อยู่ดีก็ไม่เห็น เอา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 ว่าไง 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 ไม่เท่าไหร่นี่ สเต็ปจุก ผมจุกซอมบี้ ฟาร์มไปก่อนเนาะ ค้นหาถังขยะมา ได้เศษอะไรนะ พลาสติก เศษเหล็ก เราต้องการอะไรนะ เศษเซรามิก ไงเซรามิกอยู่นี่ แต่ว่า ของเราเต็มแล้วอะ เราของไปเก็บก่อนได้ไหม ผมขอไปเก็บก่อนนะ ถ้างั้นนะ มาแล้วจ้า เอาของมาเก็บแล้ว โอเค ไปกันต่อ เก็บของที่เราฟาร์มไว้เมื่อกี้ก่อน เออ เราทุบไว้ เซรามิกต้องการอีกสองอัน ตรงไหนมีเซรามิกให้เราฟาร์มบ้าง ค้นรถก่อน ได้ผ้ามาครับผม เศษผ้า ฝั่งนี้มีรถ มีรถ มี เอ้ย มีซอมบี้ด้วยตัวหนึ่ง โอ้ย ไม่โดน นี่ไงหนึ่งที สองทีครับผม เรียบร้อย นี่ไงบ้านหลังนี้มีวิทยุด้วยนะ เข้าได้ปะ เอาบ้านหลังนี้มันล็อกนี่ ล็อกครับผม เข้าไม่ได้ จบข่าวเลย ต้องการเซรามิก แล้วก็ เศษเหล็ก เศษเหล็กเราพอแล้วนะ ต้องการเซรามิกแค่สองเท่านั้นเอง หาจากไหนล่ะ ทีนี้ ตรงไหนมีเซรามิกให้เราบ้าง เดี๋ยวผมแวะมาแคมป์ไฟก่อนนะถ้างั้นนะ เก็บของไปจ้า ได้ อี พี เพิ่มขึ้นด้วย เราเก็บของแล้วหนึ่งสองร้อยชิ้นเหรอเนี่ย พอดี เก็บของสองร้อยชิ้นเลย เอ้ย ซอมบี้ หวด หวด เรียบร้อย เออ มันจะเดินไปทางไหนเนี่ย พิซซ่าครับผม พิซซ่า เออ หิวเลย เรามาอยู่ในโลกนี้เราไม่มีอาหารกิน ซอมบี้ สเตลไม่มีอยู่จริง หวด หวด เรียบร้อยจ้า หลังนี้ล่ะ นี่ล่ะ หมอนี่ล่ะ เฮ้ย ว่าจะชาร์จตีไม่ทันเมื่อกี้ เผลอตีไปละ ค้นมาครับผม ค้นมา ได้เศษเหล็ก ตีถังมาก่อน ได้เศษเหล็กอีกแล้ว เซรามิกอยู่ไหนเอ่ย ถามก่อนเซรามิกอยู่ไหน นี่คืออะไรไม่รู้ เราก็ไม่อยากรู้ด้วย เราต้องการอะไร lockpick หมุน ผมหมุนไป หมุนไป หมุน รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัด ฮ่าฮ่าฮ่า ป้าเขียวไม่สบายเหรอครับผม ไม่สบายต้องหายากินดัก กินดักก่อนเลย โอ้ย ซอมบี้มาอีกตัวหนึ่ง ตี ตี โอ้ย ไม่โดน ตีครับผม ตี โอเค เรียบร้อย ผมเริ่มช่ำแล้วไง ไม่มีใครเอาผมอยู่แล้วตอนเนี้ย ผมก็เกินไป เราสังเกตได้จาก minimap นะว่ามีซอมบี้อยู่ทางไหนบ้างนะ ตัวแดงๆ สรุปคือผมยังอัปเกรด crowbar ไม่ได้นะ อย่างนั้นเราอัปเกรด เราไปทำมีดก่อนก็ได้เนาะ ทำมีดแล้วก็กระเป๋าก่อน เราค่อยอัพละกัน อ้าว level up แล้วครับผม เราต้องเลือกระหว่าง อะไรนะ แบกของ เพิ่ม เพิ่มสล็อตอีกหนึ่ง แล้วก็อันนี้คืออะไร มีสี่ skill ให้เราเลือกเหรออันนี้ เออ เอาไงดี อันนี้คือกินเพื่อ กินเพื่อเพิ่มเลือดได้เหรอจริงไหม regen เลือดได้ โดยการกินอาหารอันนี้นะ งั้นผมอัพแบกของแล้วกัน ผม ผมชอบแบบแบกของได้เยอะๆอะ เออ แบกของได้เยอะๆ เอามา แล้วเราก็จะ craft มีดก่อนเลย เฮ้ย มีถุงเลือดให้แล้ว ถุงเลือดนี่คือเพิ่มเลือดเลย บวกห้า อู้ ของดี บวกเลือดห้า อันนี้คืออะไร lockpick lockpick ต้องเลเวลเยอะๆก่อนนะ ไม่งั้นไม่ได้ Cooking Pot แล้วก็หมวก หมวกนี้คือ damage การปามีดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ damage block บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่หมวกแล้วมีพลัง ผมขอเอานี้ก่อนเลยแล้วกัน มีด เอามีดมาก่อนเลยครับผม โอเค เรามีมีดใช้แล้ว หมวกก็สำคัญนะ แต่ว่าเศษผ้าไม่พอ เออ ถุงเลือดล่ะ ถุงเลือดเอาไหม เอา เอาถุงเลือดมาด้วยแล้วกัน เอ้ย ยัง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  ผมว่าผมจะอัพกระเป๋าก่อนนะ กระเป๋าอะ ขออัพเกรดกระเป๋าก่อนแล้วกัน เอาชัวร์ เอาของไม่พอแล้วเหรอ ผมทำมีดทีเดียวของไม่พอเลย ไม่เป็นไร ถ้างั้นผม ถ้างั้นผมเอาหมวกมาเพิ่มแล้วกัน หมวก หมวกเขาไม่พอ Cooking Pot ล่ะ Cooking Pot มา อ่า เราสามารถทำอาหารได้แล้วใช่ไหม อันนี้ ถุงเลือด โอเค เอาถุงเลือดมาด้วย ถุงเลือด เรามีเลือดบวกห้าครับผม เราก็จะถึกขึ้นนั่นเองนะ จะได้ไม่โดนซอมบี้ตีตาย ตอนนี้มี quest มาใหม่ครับผม ให้เรา ให้เราอะไรนะ Link Tower อ่ะ ลองไปดูก่อน ยอมรับมาก่อน โอเค อุ้ย ซอมบี้เกิดใหม่แล้ว เวลาเรานั่งแคมป์ไฟ ซอมบี้จะเกิดใหม่ตลอด หวด หวดครับผม โอเค เอ้า ผมไม่ได้ tag มีดไว้หรอ มีดอะ ไม่ได้ tag ไว้ ตอนนี้เรามีมีดอยู่สามเล่มครับผม สามารถปาได้นะ ล็อกเป้าแล้วก็ปา ไป ไปต่อ quest บอกว่า ให้เราเปิดใช้งาน นี่นะ ให้เราเปิด gate แต่เราต้องจัดการซอมบี้ตัวนี้ก่อน บอสซอมบี้ โอเค มาดูกันว่าผมจะตายไหม ผมจะสู้มันได้ไหม บอสซอมบี้ตัวนี้ เฮ้ย หวด หวด สเต็ปถอยแล้วก็ตีครับผม ถอยแล้วตี เออ เราตึง เราไปดูก่อนนะ ฟาร์มไป เฮ้ย อันนี้ค้นหาได้ ค้นดูก่อน โอเค มีเศษผ้าด้วย ฟาร์มก่อนแล้วกัน ถังระเบิด ไอ้ถังแดงๆนี่คือถังระเบิดนะ ถังระเบิด บึ้ม หมดเลยแล้วกัน นี่ไงเซรามิก โอ้หาตั้งนานอยู่นี่ ตรงนี้มีเซรามิกให้เราฟาร์ม นี้เราก็ เราก็ไม่พออยู่ดี ต้องหาเซรามิกเพิ่มอีกสองอัน ตีถังขยะไปก่อน นี่ยังตีไม่ได้ครับผม ทุบไป ทุบทุกอย่าง เฮ้ย เฮ้ย ไอหมอนี่ ไอหมอนี่มันระยะไกลครับผม มันระยะไกล ล็อกเป้าแล้วก็แลกกันปะล่ะ แลกกันปะล่ะ เรามีมีดอยู่สามอัน โอเค เรียบร้อย อือหือ หมอนี่มันเอาเรื่องแฮะ ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ สามารถขว้างอะไรใส่เราได้ก็ไม่รู้ <laughs> ขว้างอะไรเขียวๆมา เฮ้ย ตรงนี้มี quest มีแคมป์ไฟด้วยครับผม จุดไฟมา จุดไฟมา เรา เราเจอแคมป์ไฟแล้วสามอัน quest นี้บอกว่าให้เราทำ cooking pot เอาเราทำมาแล้วเนี่ย แล้วก็ craft อาหารด้วย craft มีดด้วย โอเคครับผม รับมาแล้วอะ อยู่ไหนเอ่ย ผมต้องหาเซรามิกเพิ่มครับผม อีกสองอัน แล้วมีซอมบี้มา มาสิ มาสิ โอ้ย มาสิครับผม โอเค ผมจะครึ่งหลอดแล้วนะ หรือครึ่งไปแล้วก็ไม่รู้นะ ไหวหรือเปล่า นี่ไงเซรามิกใช่ไหม โอเค เราได้เซรามิกมาแล้วครับผม เดี๋ยวผมขออัปเกรดเลยได้ไหม เราจะฟาร์มก่อน ฟาร์มของครับกระเป๋าก่อนมาละ เราจะหาเศษผ้าจากไหนอีกสองอันนะ ไม่เป็นไรผมขอฟาร์ม ผมขออัพ crowbar ก่อนแล้วกัน อัปเกรด มาครับผม ขั้นสามแล้ว damage ยี่สิบ แล้วก็ power attack เพิ่มขึ้นบวก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาส critical อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์แจ่ม แต่ว่าขั้นต่อไปคือใช้เซรามิก ยี่สิบห้า แล้วก็ rubber แปด โอ้ เอาเรื่อง เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรมาใหม่นะ มีสิ่งนี้มาใหม่ครับผม Link Tower Toolkit ใช้ยังไงนะ Link Tower Toolkit หรือว่า quest ให้เราทำอันนี้แหละ ลิงลิง tower นี่แหละ craft หมวกไม่ได้ครับผมขาดพลาสติก มีดล่ะ เดี๋ยวผม tag มีดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เราจะได้อัปเกรดมีดแล้วก็จำนวนมีดจะได้เยอะขึ้นแรงขึ้นด้วย แจ่มถุงเลือดก็ โอ้โห ใช้ของเยอะอยู่นะถุงเลือด วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย